เรามาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่านาย A มีเงิน 100,000 บาทใช่ไหมครับฝากเงินได้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีเมื่อครบกำหนด 1 ปีจะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาเงินต้นบวกกับเงินดอกเบี้ยนะครับแล้วก็จะได้คำตอบ ก่อนอื่นเราจะรู้ว่าเงินต้นก็คือ 100,000 บาทใช่ไหมครับเขียนไว้ก่อนเงินต้น 100,000 บาทนะครับ ที่เหลือเราก็แค่หาดอกเบี้ยมาบวกกับเงินต้นเราก็จะได้คำตอบนะครับ ดอกเบี้ย 2% ต่อปีก็คือ 2% ของ 100,000 บาทนะครับ 2% คำว่าเปอร์เซ็นต์หาร 100 เสมอนะครับ คำว่าเปอร์เซ็นต์เราต้องหาร 100 เสมอ ของ 100,000 เราก็ต้องคูณกับ 100,000 นะครับ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เราก็จะได้คำตอบก็คือ 2,000 นะครับดอกเบี้ยก็คือ 2,000 บาท เราก็เอาเงินต้นบวกกับเงินดอกเบี้ย 2,000 บาทเนี่ย จะได้เท่ากับ 102,000 นะครับ ตรงกับช้อยข้อที่ 1 นะครับ